สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel ค่ะ วันนี้นะคะเป่าหยองก็ต่อไม้จะไปสอยกระถินกันค่ะ คุณผู้ชม กระถินต้นสูงมาก จะสอยไปกินกับน้ำพริก อ่อนหรือแก่เนาะกระถิน วางไว้บนโต๊ะก่อน
อันนี้อ่อน
วางไว้บนโต๊ะก่อน
เอาลงหมดเลยนะ
อู้ บอหยองหักลงมาเลย ระวังโดนดอกกล้วยไม้
เอาอันนี้อันนี้แก
ไหน
อันนี้แก เป็นน้ำ
แก่ กระถินอันนี้มีเมล็ดแล้วแก่แล้ว
อันนี้เอาลง
ไม่ไม่เอาลงอันนั้นมันยังไม่แก่
เอาดอกมันลง
ไม่เอา นี่คุณผู้ชม เอาไปแกะเอาเป็น เมล็ดกระถินแล้วก็กินกับส้มตำกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะ แบบอ่อน ฝักอ่อนก็มี นี่กำลังพอกินเลย เดี๋ยวสาวหวึ่งจะแกะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ฝักอ่อน ฝักอ่อน โอ้วันนี้ลมแรงนะคุณผู้ชม ลมแรงมากเลย เหมือนฝนกำลังจะมาแล้ว ฝักแก่เดี๋ยวจะไปแกะเอาเมล็ด นี่จ้ะ
โอ้ยคนที่มาเลย
อืม
หาคุณนุ่มเดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวหล่อมานี่หูก็มา ฮะ
<laughs> โอ้ย คุณผู้ชมได้เยอะเลยนะ ฝนก็กำลังจะมายังไม่ได้ไปตลาดเลยจ้า มาเก็บกระถินก่อนว่าจะไปซื้อ อะไรนะ น้ำพริก น้ำพริกที่ตลาดมากิน ได้เยอะเลย เดี๋ยวก็เอาไปล้างอีกทีนะคะ นี่ ดอกกล้วยไม้กำลังสวยเลยนะ คุณผู้ชม โอ้ยสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูแก้วมังกรดีกว่า แก้วมังกรกำลังออกดอก ปลูกมาตั้งนานนะ คุณผู้ชมเนี่ย ออกดอกแล้ว ดอกจะเป็น อย่างนี้ อันนี้ดอก อันนี้เหี่ยวไปแล้วกำลังจะออกลูก นี่ แก้วมังกร ก็ติดหลายลูกอยู่นะ คุณผู้ชม อากาศวันนี้ก็ฝนกำลังจะมาแล้วนู่นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มายองไปไหนมา ไปไสมา <laughs>
เอากามมะพร้าวไปจิ้ม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ฝนฟ้ากำลังจะมาแล้ว ไปตลาดก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ